สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ English with Mindkamol อีกหนึ่งรอบนะคะอ่าแนะนำเพจอีกหนึ่งรอบเนาะนี่เป็นเพจ MindkamolishAcademy นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษของ Mai นั่นเองนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ เรากลับมาพบกับข้อสอบ vocab กันอีกแล้วค่ะ แต่มันไม่เหมือนของอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นยังไงทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ นี่แหละค่ะเป็นข้อสอบที่เราจะเจอกันในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นในลักษณะของ vocabulary ค่ะ แต่ถามว่าต่างกันยังไงกับของสัปดาห์ที่แล้วนะคะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ จะเป็นในลักษณะของ vocabulary แบบที่เราต้องตามหา synonym นั่นเองค่ะ แต่ในสัปดาห์นี้นะคะ เราต้องมาตามหา vocab ที่เอาลงไปเติมในช่องว่างให้ได้นั่นเองนะคะสำหรับจะต้องทำยังไงเป็นยังไง เดี๋ยวมายคอยอธิบายให้ในทุกๆช่วงเลยนะคะเริ่มจากคำแรกที่เราจะมาแปลกันในวันนี้ค่ะคำว่า the country นะคะ ซึ่งคำนี้นะคะ แปลว่าประเทศนั่นเองค่ะซึ่งคำที่เราต้องการจะหาเนาะจุดๆๆของประเทศนะคะอันนี้บอกถึงความเป็นเจ้าของเนาะ apostrophe s นะคะ เกี่ยวกับ the discovery discovery แปลว่าการค้นพบนะคะ ค้นพบ of ก็เป็น preposition นะคะ แปลว่าของ ของเนาะ อันนี้คือแหล่งน้ำมันที่ใหญ่มากๆนะคะ big oil field field ก็ตรงนี้แปลได้หลายอย่างมากเลยเนาะตรงนี้หมายถึงแหล่งนะคะอืมแหล่งน้ำมันที่ใหญ่ was partly lessened อ่ะ อันนี้เป็นในลักษณะของ passive voice นะคะ อย่างที่ไม้ได้สอนไปในคาบที่แล้ว ซึ่งเดี๋ยวเขียนไว้ให้ด้วยนะคะ passive voice นะคะ verb to be บวก verb ช่องสามเนาะ ซึ่งในตรงนี้นะคะก็คือเป็น was were บวก verb ช่องสามก็เป็นในลักษณะของ past simple นะคะ อ่า นี่ verb ช่องสามนะคะ อันนี้แปลว่า lessen แปลว่าลดลงนะคะ เป็น verb partly partly เป็น adverb นะคะ เดี๋ยวไม่เขียนไว้ให้ตรงนี้นะ แปลว่าบางส่วน อืม by โดยนะคะ เป็น preposition โดย the announcement แปลว่าการประกาศนะคะ หรือประกาศเฉยๆก็ได้เนาะอ่ะ of the geological difficulties เดี๋ยวเราเริ่มแปลจากคำว่า difficulties ก่อนนะคะคำว่า difficulties แปลว่าความยุ่งยากหรือลำบากนั่นเองนะคะ which เป็นคำเชื่อมเนาะ แปลว่าที่ซึ่งอันนั่นเองนะคะ ซึ่งจะทำให้ the oil difficult to reach ก็คือสามารถเข้าไปขุดเจาะน้ำมันได้ยากนั่นเองนะคะส่วน geological ตรงนี้นะคะ เป็น adjective แปลว่าทางธรณีวิทยานั่นเองค่ะ ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเรามาลองแปลแบบรวมๆอีกรอบหนึ่งเนาะอะไรสักอย่างหนึ่งของประเทศเกี่ยวกับการค้นพบแหล่งน้ำมันที่ยิ่งใหญ่นั้นลดลงโดยการประกาศเกี่ยวกับความยุ่งยากทางด้านธรณีวิทยาซึ่งทำให้สามารถเข้าไปขุดเจาะน้ำมันได้ยากนั่นเองค่ะอ่ะทีนี้เราตรงนี้นะคะเรามาวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะเราจะต้องเติมอะไรกันดีนะคะอ่ะอะไรสักอย่างหนึ่งมันลดลงใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีความยุ่งยากเกิดขึ้นในเมื่อมันมีความยุ่งยากเกิดขึ้นตรงนี้เป็นด้านลบเนาะแล้วอะไรสักอย่างหนึ่งมันลดลงแสดงว่าสิ่งที่ลดลงตอนแรกๆที่เราได้ยินเรื่องข่าวมีแหล่งน้ำมันนะคะเราคงดีใจมากๆเป็นความรู้สึกที่มันเป็นด้านบวกใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บความรู้สึกมันด้านบวกมันจะลดลงเพราะว่ามันมีความยุ่งยากนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในลักษณะของตรงนี้ต้องเป็นความหมายบวกเลยนะคะอืมนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูกันว่ามันมีตัวไหนที่เป็นในลักษณะความหมายบวกหรือที่เข้ากับตรงนี้บ้างนะคะคำแรกเลยนะคะ concern concern แปลว่าความกังวลนั่นเองค่ะความกังวลต่อไปข้อ B boy excitement หลายๆคนน่าจะเคยเจอ exciting กับ excited แล้วใช่ไหมคะซึ่ง exciting กับ excited นะคะเป็น adjective ของตัว excitement นั่นเองนะคะเดี๋ยวไมค์จะแบ่งไว้ให้เนาะเหมือนเรื่อง transitive verb of feeling ที่ไมค์สอนไปในคลิปแรกเลยนะคะ exciting แปลว่าน่าตื่นเต้นนะคะส่วน excited เป็นเอ่อ adjective อีกหนึ่งตัวนะคะแปลว่ารู้สึกตื่นเต้นนั่นเองนะคะน่าตื่นเต้นกับรู้สึกตื่นเต้นนะคะเอาละอืมทีนี้อันนี้ก็แปลว่าความตื่นเต้นนั่นเองค่ะเป็น noun อืมอ่าเดี๋ยวไม่ขยับมานิดนึงส่วน despair แปลว่าอะไรนะคะ despair เป็น noun อีกเหมือนกันค่ะแปลว่าความสิ้นหวังนะคะซึ่งก็จะเท่ากับ hopelessness นั่นเองนะคะเดี๋ยวไม่เขียนไว้ให้ด้วยเนาะ hopelessness เนาะมันมาจาก hope ที่แปลว่าความหวังนะคะแล้วก็ less คือไม่มีใช่ไหม ness เป็นตัว suffix มาเติมนะคะกลายเป็น noun นั่นเองเนาะส่วน depression หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินโรคซึมเศร้าใช่ไหมคะตัว depression ก็คือเป็นอาการซึมเศร้าหรือความซึมเศร้านั่นเองนะคะก็คือมันจะมากกว่า sadness นิดนึงนะคะ sadness ก็คือจะเป็นแค่เศร้าเฉยๆแต่ว่า depression ก็คือจะเป็นอาการที่เศร้าแล้วไม่สามารถหาทางออกมาได้นะคะอ่ะสำหรับตรงนี้นะคะอย่างที่เราได้วิเคราะห์กันไว้นะคะว่าตรงนี้น่าจะเป็นความหมายที่เป็นในลักษณะในด้านบวกเนาะเพราะฉะนั้นเราตัดทุกตัวที่เป็นความหมายลบออกไปเลยค่ะอ่ะซึ่งอันนี้ความกังวลความสิ้นหวังความซึมเศร้านะคะทุกตัวล้วนเป็นความหมายลบนะคะเราตัดทิ้งให้หมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องตอบข้อ B boy นั่นเองนะคะ หลายๆคนที่กำลังเดาอยู่แล้วเดาถูก หรือคิดตั้งแต่แรกแล้วถูกนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ อ่า นี่นะคะก็เป็นเทคนิคการทำข้อสอบ vocabulary แบบ fill in the blank นั่นเองนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ มายจะเอาอะไรมาฝากทุกคน เดี๋ยวรอติดตามได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ